อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรายังอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอยู่เหมือนเดิมเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเรานะครับจะมาทำการส่องนะครับรายละเอียดในการอัปเดตครั้งถัดไปนะครับหรือว่ารายละเอียดนะครับประจำสัปดาห์หน้า ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆว่าในการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยนะครับจะมี creature ตัวใหม่นะครับรวมไปถึงรายละเอียดในการอัปเดตนะครับในสัปดาห์หน้านี้เนี่ยนะครับจะมีอะไรนะครับเพิ่มเข้ามาแล้วก็ถูกนำออกไปบ้างนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจแล้วก็ฝากกดติดตามกันให้ด้วยนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการส่องนะครับหรือว่าพูดง่ายๆ ก็คือจะมาทำการ spoil นะครับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับครั้งถัดไปของเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับเพื่อนๆก็คือนะครับทางเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับจะทำการอัปเดตนะครับในครั้งถัดไปในวันเสาร์นะครับที่ ยี่สิบสอง หรือว่าวันเสาร์ที่กำลังจะถึงนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆซึ่งนะครับรายละเอียดในการอัปเดตของสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะเป็นอัปเดตเล็กๆนะครับเพื่อนๆที่ให้เราเนี่ยนะครับได้พอสะสมตัวละครใหม่ๆนะครับแล้วก็ได้มีเวลาฟาร์มกันมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งในอัปเดตนี้เนี่ยนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าจะมีกิจกรรมนะครับที่ถูกนำออกไปจากเกมด้วยนั่นเองนะครับอ่ะไม่รอช้านะครับเพื่อนๆเรามาดูกันทีละหัวข้อเลยแล้วกันนะครับโดยนะครับเริ่มที่หัวข้อแรกเลยนะครับเกี่ยวกับกิจกรรม แอล เอส เอส Event หรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event นะครับที่กำลังจัดขึ้นนะครับภายในเกม Creature of Sonaria ในขณะนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับในวันเสาร์นี้เนี่ยนะครับเจ้าตัวกิจกรรม แอล เอส เอส Event หรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event นะครับก็จะถูกนำออกจากเกมนะครับหลังจากที่ทางเกมได้ทำการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ยังแลกของรางวัลไม่ได้นะครับหรือว่าแลกของรางวัลยังไม่ครบเนี่ยนะครับแนะนำให้เร่งมือรีบฟาร์มนะครับแล้วก็รีบแลกของรางวัลกันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเนื่องจากหลังจากที่ทางเกมเนี่ยนะครับทำการอัปเดตในวันเสาร์นี้แล้วเนี่ยนะครับตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครกิจกรรมหรือว่า Event Store เนี่ยนะครับจะถูกนำออกจากเกมทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรม Land Sea Sky Event นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับหากเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้แลกนกซูลูเมนนะครับหรือว่าไอริซ่ารวมไปถึงออราทัมนะครับเพื่อนๆแนะนำให้รีบแลกกันเก็บเอาไว้นั่นเองนะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับของกิจกรรม แอล เอส เอส Event หรือว่ากิจกรรม Land Sea Sky Event เนี่ยนะครับก็คือเจ้า Novus Warden นั่นเองนะครับซึ่งได้ข่าวมาว่าทีมมืดหรือว่าทีม Dark เนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยสามารถที่จะแลกเจ้า Novus Warden ได้แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับใครที่อยู่ทีมมืดหรือว่าทีม Dark เนี่ยและมีเจ้าดวงดาวเนี่ยนะครับเพียงพอในการแลกซื้อเจ้า Novus Warden เนี่ยนะครับก็แนะนำให้แลกซื้อเก็บเอาไว้ก็จะดีม มากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนทีม Light หรือว่าทีมแสงเนี่ยนะครับที่ในขณะนี้เนี่ยนะครับยังแลกซื้อเจ้าตัว Novus Warden ไม่ได้เนี่ยนะครับก็ช่วยกันทำแต้มนะครับเพื่อนๆเพื่อที่จะนะครับปลดล็อกเจ้า Novus Warden แล้วก็ได้แลกกันไปอย่างทั่วหน้านั่นเองนะครับก็มีระยะเวลานะครับพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนั่นเองนะครับซึ่งผมคิดว่าน่าจะทันอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ช่วยกันนะครับบริจาคแล้วก็ทำแต้มให้ถึงละกันนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม แอล เอส เอส Event นั่นเองนะครับก็นะครับในวันเสาร์นี้ก็จะถูกนำออกจากเกมแล้วนั่นเองนะครับในส่วนที่สองนะครับเพื่อนๆเป็นในส่วนของตัวละครนะครับที่เป็นตัวละครเก่าและจะถูกนำมารีเมคหรือว่าทำใหม่นะครับในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับโดยนะครับตัวละครที่จะถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign นะครับในสัปดาห์นี้ก็คือเจ้าทาโรไลซิสนั่นเองนะครับโดยเจ้าทาโรไลซิสเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็นตัวละครนะครับที่ถูกนำมารีเมคหรือว่า redesign นะครับในอัปเดตนี้นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้าทาโรไลซิสเนี่ยนะครับก็เป็นตัวละครนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกม Creature of Sonaria เนี่ยนะครับสักพักใหญ่ๆแล้วนั่นเองนะครับก็นะมันเป็นตัวละครที่อยู่ในตู้กาชาปกติทั่วไปเลยนั่นเองนะครับเราก็สามารถไปสุ่มนะครับเจ้าทาโรไลลิสได้หรือว่าหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่มีเจ้าทาโรไลลิสอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะล้อเล่นนะครับเจ้าทาโรไลลิสนะครับในร่างใหม่นะครับในวันเสาร์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับ status รวมไปถึง ability ต่างๆของเจ้าทาโรไลลิสเนี่ยนะครับก็จะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะถูกจัดให้อยู่ใน creature ที่เป็น tier สี่นะครับประเภท Carnivore แล้วก็เป็นประเภท Terrestrial นะครับหรือว่าตัวละครภาคพื้นดินนั่นเองนะครับซึ่ง status ของเจ้าทาโรไลลิสเนี่ยนะครับถูกปรับใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับโดยจะมี damage ในการโจมตีหรือว่าพลังในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ damage นะครับเรียกได้ว่าพลังโจมตีเนี่ยนะครับสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็จะจัดอยู่ใน creature tier สี่หรือว่าระดับ large นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ ability ต่างๆเนี่ยนะครับถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่มีเจ้าทาโรไลลิสอยู่แล้วเนี่ยนะครับก็รอเล่นในวันเสาร์นี้ได้เลยนั่นเองนะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆส่วนนี้เนี่ยนะครับเป็นในส่วนของตัวละครใหม่ประจำสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับจะมีตัวละครใหม่นะครับที่จะทำการอัปเดตเข้ามานะครับหนึ่งตัวด้วยกันนั่นเองนะครับโดยเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวละครที่ได้ถูกออกแบบนะครับขึ้นมาเนี่ยนานมากๆแล้วนะครับเพื่อนๆแต่ว่าทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาเพิ่งจะตัดสินใจนะครับนำเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับเข้ามาสู่ในเกมนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่า Meorlark นั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับประจำสัปดาห์นี้เพียงตัวเดียวเลยนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับในตู้กาชา Boosted กาชาหรือว่าตู้สีรุ้งนั่นเองนะครับซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้ Boosted กาชาเนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้เจ้าตัว Boosted กาชาโทเค็นนะครับหรือว่าเหรียญตู้ Boosted กาชาเนี่ยนะครับหนึ่งเหรียญแล้วก็เห็ดนะครับอีกจำนวน สองร้อยห้าสิบ เห็ดนะครับในการสุ่มหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเปอร์เซ็นต์ในการได้รับเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับก็ค่อนข้างที่จะน้อยเลยทีเดียวนะเพราะว่าในตู้ Boosted กาชาเนี่ยนะครับเพื่อนๆมันมีตัวละครอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์นะครับในการสุ่มแล้วได้รับเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ก็ผมคิดว่านะครับผู้เล่นภายในเกม Creature of Sonaria หลายๆคนเนี่ยนะครับน่าจะ stack หรือว่าเก็บเจ้าตัว Boosted Gacha Token เอาไว้เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแล้วนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับก็น่าจะมีคนเนี่ยนะครับนำเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับมา trade นะครับตั้งแต่วันแรกที่เกมอัปเดตอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับไม่ต้องกังวลว่าเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่ขาดตลาดแต่อย่างใดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็รอเล่นกันได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Meorlark ตัวนี้นั่นเองนะครับก็มันเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาคล้ายคลึงกับเสือนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าจะมีลวดลายแล้วก็ลักษณะต่างๆเนี่ยนะครับที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับฉลามผสมอยู่ด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครนะครับที่อยู่ใน tier สี่นั่นเองนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครนะครับสาย carnivore หรือว่าสายกินเนื้อนั่นเองนะครับเพื่อนๆแถมยังเป็น Creature Type Semi Aquatic หรือว่า Creature ครึ่งบกครึ่งน้ำด้วยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นนะครับทางด้านความรวดเร็วคล่องแคล่วนะครับแล้วก็ยังมีพลังโจมตีที่สูงมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับมีพลังโจมตีหรือว่า damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย damage เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าน้ำหนักตัวเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Meorlark เนี่ยนะครับน่าจะเป็นนักล่านะครับที่ถนัดในการล่าเหยื่อที่มีขนาดตัวเท่ากัน หรือว่าเหยื่อที่มีตัวเล็กกว่านั่นเองนะครับซึ่งความสามารถต่างๆของเจ้า Meorlark เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะครับจะเป็นความสามารถในการ boost นะครับเพิ่มความเก่งกาจให้เจ้า Meorlark เนี่ยนะครับเก่งกาจในขณะที่มันเนี่ยนะครับอยู่ใต้น้ำซะมากกว่านั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวรอดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Meorlark นะครับหรือว่าเจ้าเสือฉลามตัวนี้กันอีกทีหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆว่ามันเนี่ยนะครับจะเก่งกาจมากสักแค่ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยวในวันเสาร์เนี่ยนะครับเรามารีวิวเจ้า Meorlark กันแบบฉบับจัดเต็มเลยละกันนะครับเพื่อนๆซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผมเนี่ยนะครับก็ติดตามเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยนะครับกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยแล้วเดี๋ยวตอนที่ผมลงคลิปเจ้า Meorlark มาแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้ไปแจ้งเตือนนะครับในโทรศัพท์ของเพื่อนๆนั่นเองนะครับเพื่อนๆยังไงก็นะครับกดติดตามกันไว้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะประมาณนี้ละกันนะครับเพื่อนๆสำหรับรายละเอียดในการอัปเดตนะครับของเกม Creature of Sonaria ในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับก็เป็นอัปเดตเล็กๆนะครับเพื่อนๆที่ให้เราเนี่ยนะครับมี Creature ตัวใหม่หนึ่งตัวนะครับได้สะสมกันนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับเดี๋ยวรอดูหลังจากที่ทางเกมทำการอัปเดตกันอีกทีหนึ่งละกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ฝากร้านไปท้ายคลิปนิดหนึ่งสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับ Creature สายพันธุ์ต่างๆนะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมเนี่ยนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อได้นะที่เพจ Pxlz Dragon Shop เองนั่นเองนะครับทางเราเนี่ยนะครับมี Creature มากกว่า สองร้อย สายพันธุ์นะครับรวมไปถึงเห็ดที่เป็นค่าเงินในเกมแล้วก็ยังมีโทเค็นนะครับที่จะเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเล่นเกม Creature of Sonaria ได้ง่ายยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับพร้อมจำหน่ายอยู่แล้วนั่นเองนะครับซึ่งหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเข้าไปสู่หน้าร้านของเราได้เลยนั่นเองนะครับแล้วก็สามารถแชทสอบถามแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับจะมีแอดมินเนี่ยพร้อมให้บริการเพื่อนๆเนี่ยนะครับอยู่ตลอดเวลาเลยนั่นเองนะครับยังไงฝากเอาไว้ด้วยนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาไว้ทางเกมอัปเดตเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ